เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับ 1276 TV เช่นเคย วันนี้ก็มา เดี๋ยวนะ เพิ่งสร้างโลกก็เจอหมู่บ้านเลยเหรอ เอาล่ะ เปิดคลิปกันก่อนดีกว่า วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft กัน รอบแรกนั่นแหละ ก็ตอนนี้ยังหาไม้ไม่เจอแล้วไม่มีต้นไม้สักต้นเลย ก็ไม่ได้จะมา speedrun หรืออะไรนะ ก็แค่จะมาเอาชีวิตรอดให้ดูเฉยๆ EP แบบก่อนๆนะที่เคยทำไว้อะ ไม่เคยเล่นจบสักทีอะ ได้แต่ลบคลิป ก็อันนี้จะอยู่อย่างถาวรเลยแล้วกัน จนกว่าจะตายอะนะ ไม่หรอก คืออันนี้ตายได้ แต่อย่าตายเยอะ โอเค ก็ยังอ๋อต้นไม้อยู่นู่น ตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยไม่ค่อยมีนี่เลย ต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านแบบใหม่ ก็คือเป็นหมู่บ้านแบบใหญ่ๆเลย ก็อาชีพไลบราเรียนเนาะ เดี๋ยวลองหาของดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรเจ๋งๆก็เก็บมา ที่แน่ๆเลย ขอเตียงก่อน ขโมยเตียงจากชาวบ้านนั่นแหละ เฮ้ย แหล่งอาหาร ดีเลย ปิดไว้ด้วย เราทำอย่างเงี้ยตลอดเลย เจอหมู่บ้านปุ๊บก็ต้อง เอาเนื้อวัวตลอด มันเป็นเนื้อที่กินอิ่มดีทุกคน โอเค เรียบร้อย เนื้อ4อัน ตรงนี้ก็มีหินนะ แต่ยัง เฮ้ย บ้าน blacksmith โอเค เยี่ยมไปเลย มันเป็นหมู่บ้านที่ดีมาก ในช่วงเอาชีวิตรอด โอ้โห เริ่มมาก็ได้เลยเหรอ pickaxe อันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้ใส่ seed เลยนะ เพิ่งเริ่ม map มาเลย แต่จะไม่แจกนะ อันนี้ไม่แจก โอเค แล้วก็เตา furnace เนาะ เดี๋ยวเราทำเองได้ มา หาของกันต่อ หมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย ของเยอะ โอเค อันนั้นหมู่บ้านนี้เกือบจะมีทุกอาชีพแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวหาของก่อน อันนี้ librarian อีกอันนึง แค่เป็นฉบับเล็ก ทำไมมันมีบ้าน librarian 3ที่แล้วเนี่ย ไม่ได้เรียกว่า3ที่ดิ3จุด เดี๋ยวนะ อันนั้นก็ blacksmith อันนี้ก็ blacksmith อันนี้เกินไปหรือเปล่า โอ้โห เหล็กเพียบเลย ก็ดี เอามาก่อน ดาบอีกละ มีทองด้วย Obsidian ก็มี มา เอามาก่อน ดูสิ อ่ะ โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำไหม โอเค งั้น ขออนุญาตนะทุกคน จำเป็นจริงๆไม้เนี่ย <laughs> เอาจากหมู่บ้าน ง่ายที่สุดแล้วทุกคน โอเค แล้วก็ต้องทำโต๊ะคราฟเนาะ มา โอ้โหโต๊ะคราฟ2อันเลยเหรอ อย่าเพิ่งทำถังน้ำแล้วกัน ตอนนี้มีเหล็กอยู่7 เอ้ย10ก้อน ทำของได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่มีไม้เลยฮะ คือหมายความว่าไม้เนี่ยหมดไปแล้ว นะ ตัดจากตรงนี้ก่อนก็ได้ เอ้ย ขนมปัง กินก่อน มา แล้วก็ขอตัดไม้แป๊บหนึ่ง โอเค ตัดไปตอนตัดไม้แล้วกัน หมายถึงตัดไม้เสร็จอะนะ ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย หมู่บ้านที่มี blacksmith 2ที่ โอเค แล้วก็เอามา craft ขวาน เยี่ยม ทีนี้เราก็ได้ขวานใช้แล้ว หมู่บ้านตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เราจะอาศัยเป็นหลัก ส่วน furnace ก็ขอหน่อยแล้วกัน ดูสิ นั่นไงถ่าน โอเค ลองลงไปแล้วกัน ก็ขุดหินมาหน่อยแล้วกัน ยังไม่มีหินเลยเนี่ย ตอนเนี้ย เหล็กไม่ต้องหาแล้วทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดหมดก็หาใหม่ได้ จาก iron golem นี่แหละ แล้วก็บ้านไหนมี blacksmith ก็ ง่ายดี เอาจาก blacksmith ไปเลย ที่เราเรียกว่า blacksmith ก็คือ แต่ก่อนมันคือ blacksmith นั่นแหละ แต่อันเนี้ยคือ มันเพิ่มอาชีพจากแบบพวกสมิธเข้ามา ก็เลยอาจจะมึนๆหน่อย ระหว่างแบบ มันจะมี toolsmith แล้วก็ weaponsmith อะแค่นั้นแหละ อ้าว the fuck เมื่อกี้เจอแกะโง่ทุกคน โอเค ตอนนี้ถ่านของเราก็ได้มา 24 ก้อน เยอะอยู่ ใช้ได้ ทีนี้ก็ต้องขึ้นไป โอเค เอ้า ไม่เป็นไร ขุดได้แล้วก็ มันอาจจะดูทุลักทุเลหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำไหมเนี่ย ไม่ใช่ถ้ำไหม สำรวจก่อนว่ามันมีอะไรเจ๋งๆบ้าง อันนี้บ้านของเคลิกเนาะ เหมือนที่นี่จะไม่มีกล่องเลย เดี๋ยวนะอันนี้มันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยหมู่บ้านนี้ โอ้โหสงสารวัวมากเลย ตรงนี้ก็ขอหน่อยละกัน ขอไปทำขนมปังอ่ะแค่นั้นก็พอ มองหน้าหาเรื่อง โอ้โหหมู่บ้านใหญ่มากบ้านหลายหลังเกิน เฮ้ย นั่นมัน iron golem นี่ ดีเลย iron golem ฉันขอเหล็กหน่อยเถอะ อย่าเพิ่งไปนะ ฉันบอกว่าอย่าเพิ่งไปไง iron golem บอกว่าอย่าเพิ่งไป ไม่ ฮะ อย่าตกนะอย่าตก ขอร้องละ ไม่ วางผิด ปึ้งโอเค ใช้ดาบเหล็กนั่นแหละ ยืนตบไปเรื่อยๆทุกคน เรียบร้อย ดาบเหล็ก MVP แล้วก็สำรวจบ้านแถวๆนี้หน่อย แล้วนะทุกคน คลิปนี้อาจจะแค่13 นาทีเป็นต้นๆมั้งเพราะว่าเพื่อนเราจะมาเล่นละ เฮ้ย แหล่งอาหารอีกแล้ว yes รอบนี้โปเตโต้ เมื่อคืนก็เล่นนอกรอบไปแล้วนะ แต่นอกรอบที่ว่าก็คือ มันเป็นโลกที่แบบ ตายเพราะการตกเหวโดยเฉพาะเลย มันเป็นโลกที่น่าเกลียดมาก เพราะว่าเจอแต่ ruin portal โอเค เอา ช่างมันเถอะ เดี๋ยวให้ farmer มาพรวนดิน ตอนนี้ก็จะมืดแล้วแฮะ นอนก่อนดีกว่า เอานอนไม่ได้เหรอ โอเค ตัดไปตอนเช้าเลยฮะโธ่พูดอยู่ตั้งนานลืมอัด เยี่ยมไปเลย ได้เวลาออกจากหมู่บ้านนี้ละ ไม่มีอะไรให้ทำละ ลองหาสิ่งแบบแปลกปลอม ดูสิ มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย เรามาแค่หมู่บ้านแค่ชั่วคราวเท่านั้นไม่ได้อาศัยอยู่อย่างถาวรมันอาจจะมีหมู่บ้านที่ดีกว่านี้ก็ได้ แต่หมู่บ้านตรงนี้เหรอ ขอเปิดก่อน มันเปิดในนี้ได้ไหมเนี่ยโอเคได้ แล้วมันก็ไม่เปิดให้ สงสัยจะเร็วเกิน โอเคเรียบร้อยถ้าถามว่าเปิดไอโชว์คอกเดนเนี่ยไปทำไม ก็ จะดูพิกัดนะ อย่าลืม save พิกัดไว้ด้วย เพื่อได้มาใหม่เพราะว่า librarian บ้าน librarian ของที่นี่มันเยอะมาก ก็ เอาไว้หน่อยแล้วกัน ถ่ายรูปแชะเก็บไว้ แชะ เรียบร้อย ง่ายดิ แล้วก็ ของกินน่ะเหรอก็โปเตโต้ไปก่อน ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ เหล็กมันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวตอนนี้ เดินมาทำไมอยากเป็นเนื้อวัวย่างเหรอ สำรวจที่ที่แปลกใหม่งั้นเหรอ ก็ง่ายดิ เราเป็นคนชอบสำรวจอยู่แล้ว นั่นคืออะไรอ่ะ หวังว่าจะเป็นทะเลทรายแล้วกันเผื่อจะได้สร้างบ้าน คือเราเป็นคนที่ชอบสร้างบ้านเป็นแบบทะเลทรายอยู่แล้ว ก็คือเอาบล็อก sandstone อะมาแปะแปะแปะกับบล็อก end stone แค่นั้นแหละ มันเหมือนจะเป็น ใช่มันคือทะเลทรายมั้ง หรือว่าไม่ใช่ อ่ะอ้าว เอา โอเค ขึ้นมาได้ละมันไม่ใช่ทะเลทรายทุกคน มันเป็นแค่ชายหาดเฉยๆทำไมตรงนี้มันดูแหลกจังวะ เดี๋ยวนะหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ละคิดว่ามันไม่น่าใช่ละ หมู่บ้านสองอันติดกัน อันนี้มันเกินไป มันเกินไปทุกคนหมู่บ้านจริงๆด้วยโอ้โห ตรงนั้นก็หมู่บ้านตรงนี้ก็หมู่บ้าน เจ้าช่วย แล้วมันเป็นหมู่บ้านที่ใหม่ด้วยประเด็น แล้วมันเป็นหมู่บ้านไบโอมเดียวกันด้วย สุดยอดไปเลยดูซิจะมี blacksmith ไหมเผื่อ blacksmith มันจะมีเพชรให้เราสักก้อนหนึ่งก็ยังดี ดูสิ มีประชากรอยู่ก็น่าจะน้อยแหละ ไม่น้อยแล้วนะสภาพอย่างนี้ ทำไมมันไม่มีอาชีพกันวะ ไม่มีกล่องนะโอเค กินก่อน อ้าวแหล่งอาหารอีกแล้วนี่ ดูสิ บล็อก hay bale เนี่ยตอนนี้ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าหมู่บ้านค่อนข้างเยอะ ขอแครอทได้นะ โอเคเฮ้ยแมวตัวโปรดแล้วนี่ เจ้าโมจิตั้งชื่อไว้อย่างงี้ โอเค เจ้าช่วย ไลน์มาอีกแล้ว หยุดไลน์มาได้เหอะขอร้อง นานแล้วนะ โอเค เรียบร้อยแครอทนี่แหละดีที่สุดแล้ว สำหรับการกินนะ มันดีมากถ้าเกิดเอาไปทำแครอททอง ตอนนี้ยังไม่ได้สำรวจเลย มาเก็บของก่อน อ้าวแกะสีดำ อย่าพึ่ง ตอนนี้เรากิน potato ไปก่อน ถึงแม้ potato มันจะให้หลอดอาหารที่น้อยมากๆมันให้แค่ครึ่งหลอดเอง ครึ่งหลอดที่ว่าก็คือ มันจะมีหนึ่งอัน สมมุตินะ ไม่สมมุติละแม่งเป็นคนที่อธิบายได้ยากมาก โอเคแม่งแหลกละตอนนี้ ไม่ต้องสำรวจอะไรแล้วเจอหมู่บ้านก็สำรวจหมู่บ้านนั่นแหละ ดูสิ มีของอะไรดีๆบ้าง นอกจากแมวเนี่ย แมวโคตรเยอะเลย กะจะหาปลามานะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีบ้าน ต้องทำบ้านให้สวยๆด้วยเดี๋ยวนะหมู่บ้านมันมีบ้านแบบนี้ด้วยเหรอ แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นบ้านของชาวประมงแน่เลย ใช่บ้านของชาวประมง มีบาเรลด้วยฮะ เอาข้างในไม่มีอะไรเลย เอา ซะงั้น โอเคหมู่บ้านนี้มันไม่มีอะไรแปลกเลย ว่าแต่ทำไมมันโตเร็วจังอ๋อคนละที่ โอเคแครอทได้แหละของดี ชอบมาก ถ้าเกิดเอาไปทำเป็นแครอททอง แล้วก็ปลูกคืนให้ด้วย ไม่ต้องปลูกคืนหรอกไว้อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยบ้านอีกหลังนึงนี่ โอ้โหไปตั้งอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ บ้านของไลบราเรียนด้วยสิ ประเด็น ใช่บ้านของไลบราเรียน สงสัยจะไม่มีคนนะ โอเค ไปลุยต่อได้เลยทุกคน หวังว่าจะไม่เจอหมู่บ้านจุดที่3อีกนะ ถ้าเกิดเจอ นี่ตัวเกม Minecraft นี่แกล้งฉันชัดๆเลย มันเยอะเกินไป รอบที่แล้วก็เจอหมู่บ้าน4จุดตีแบบ4จุดเลยนะติดกันอ่ะโอ้โห มันจะเกินไปแล้วนะตอนเนี้ย2 อันก็ว่าแบบเยอะแล้วนะ อันนี้ มัน ไม้สปูดเหรอ พระเจ้า จะเจอให้ทุกไบโอมหรือไงวะ ถามจริง เฮ้ย ทาน เก็บมาหน่อยแล้วกัน ได้ใช้นานแน่ บอกเลย แบบยาวนานไปเลยอะ ทานอะ โอเค ทำที่ขุดหินน่าจะดีกว่า เพราะว่าเราเพิ่งได้มาไง โห ขุดช้ามาก ช้า โอเค What the fuck ไม่เป็นไร ขุดใหม่ได้ เยี่ยม มา ทาน ชอบไบโอมแบบนี้จังเลย เจอแร่เยอะดี เยอะแบบสะใจเลยอะแม่ง ดูดิสิทุกคน ถ่านค่อนข้างเยอะอะ นี่ไง ถ่านมันเยอะมากไบโอมแบบนี้ มันเรียกว่าไบโอมอะไรวะ น่าจะไบโอมพวกที่มันมีหินอะจะเป็นแบบแหล่งกำเนิดของถ่านเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ไม่ต้องหาเหล็กละ เย่เรียบร้อย เราจะยังไม่ทำของที่มันทำมาจากเหล็กเยอะ เพราะว่า ใช้ให้คุ้มค่า อย่างเช่นมีหนังแบบเยอะมากก็คือทำชุดเกราะหนัง เผื่อเจอไบโอมสโนว์จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องตายใน หิมะนั่นแหละ มา ตรงนี้เหมือนจะเป็นแค่เกาะแฮะ น่าจะไปอีกทางหนึ่งตรงกันข้ามกับ หมู่บ้านนั้นแรกนะ หวังว่าจะไม่เจอดาวแล้วกัน โอเค โอเค หลอดอาหารมันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดอยู่ในน้ำนานๆ จงจำไว้ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรแปลกปลอมมา อย่างเช่น Ocean Monument เนี่ย อย่าขอร้อง แผ่นดินใหญ่เลยฮะตรงนั้น มีแต่หิน อ้าว นี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ออก ถ่านก็อย่าไปสนใจมัน มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ไปต่อ มีอะไรไหม ไม่มี มี ลาพิษ พระเจ้าช่วยลาพิษ เอาลืมไปอยู่ในน้ำมันจะขุดช้า พระเจ้าช่วยแล้วลงมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก็ขุดช้าอีก จะมืดแล้ว รีบว่ายน้ำแล้วกัน โอเค มีปลาด้วย เฮ้ย ปลาหมึกเกิดต่อหน้าเลย โอ้โห ช่วงแรกๆจะพยายามอย่าเพิ่งแหกปากเยอะแล้วกัน <laughs> คนที่แหกปากบ่อยมาก โอ้โห แกะมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็วางเตียงองศานี้ นอนเรียบร้อย จบคลิปอันแสนสวยงาม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย และที่สำคัญ กดไลค์อีกรอบนึง โอเค แค่นี้แหละสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอด EP แรก ไว้เจอกัน EP ที่ 2